ฮวงจุ้ยรับอรุณกับอาจารย์หม่า รายการวันนี้ต้องใช้คำว่า เมื่ออาจารย์เห็นลูกศิษย์ลำบาก ไม่ช่วยก็ไม่ได้ ยังไงก็ต้องช่วย และขอเป็นกำลังใจให้ลูกศิษย์มีชีวิตที่ดีขึ้นได้ด้วยฮวงจุ้ยต่อไป
อยู่ที่นี่มาสิบห้าปีแล้วครับ
อืม
ห้องเดิมอยู่ฝั่งตรงข้าม สามีที่เกษียณแล้วอยู่ แล้วก็ตัวเองก็เลยย้ายมาอีกห้องหนึ่ง
เคยไปเรียนอะ บ่อยไหม
เออเรียนเออตอนที่อาจารย์เปิดโรงเรียนก็ไปทุกเสาร์อาทิตย์
ไก่สอง
สามี
มังกรเก้า
แล้วก็ก็ลูก
สาว
เออสามีหมาหก
มา
ช้างหกยุบก็ไม่ได้
เทเลทับบี้
ครับ
เทเลทับบี้
แต่คุณเขาไม่มีทางไปไม่ไม่ได้มีงานประจำที่มั่นคง
นี่เลือกทิศนอนเองเหรอ
ก็
พี่ปามพูดเลือกให้
ไม่เลือกเลือกเองตั้งอย่างนี้ตั้งแต่แรกแล้วตั้งเองตั้งแต่แรกแล้วค่ะ
ที่
แต่ก็คือขยับมานิดนึง ขยับมาฝั่งนี้นิดนึง
คลิปนี้เป็นพอดีเป็น NE ตัวก็เป็นสอง
แล้วลูกนอนไหน
ลูกนอนฝั่ง
ลูกนอนฝั่งนู้นหนูนอนฝั่ง
มังกรตัวเองนอนฝั่งเสือ
มันจะตั้งหลักยังไงเนี่ย
แต่ห้องนี้ก็ไม่มีโต๊ะอาหาร
ใช้วิชาอะไร
ฮ่องกง
ฮะ
เบาๆ
ไม่ใช้วิชาหมาเต้ายังยากเลย
อาจารย์เคยสร้างเศรษฐีมาแล้วจะเข้าเมือง
เฉพาะสีห้องก็แย่แล้ว
อืมต้องเปลี่ยนสี
ใช้งบเยอะ
ห้องเป็นสีฟ้าทางาน
ก็จากที่อยู่ห้องนู้นมาก่อนอะ พอมาอยู่แรก ๆ ก็เริ่มปวดหัวไมเกรนเลย ก็เพิ่งมาหายได้ไม่นาน แต่ว่าก็แปดสิบเปอร์เซ็นที่หายค่ะ ก็พอมาอยู่ห้องนี้ เริ่มภูมิแพ้เริ่มจะมา ก็รู้อยู่ ก็คิดว่าจะทาสี
ตกลงก็เอาทางนี้ไม่ได้ต้องเอาทางนี้
อาจารย์ประตู
มังกรประตูอยู่มังกร
ใช่ครับ
บ้านหมา
ครับ
ลูกเจ็ด
ครับ
ถังเหล็ก
ครับ
สีแดงใน
ครับ
ใส่ฟืน
ครับ
ที่วางหน้าประตูห้อง
ไม่อะ
วางข้างในห้องก็ได้ใช่ไหมคะ
วางไว้ข้างๆก็ได้
ทีนี้ถ้าช่องฝั่ง
อยู่ตั้งนี้
ฝั่งเสือ
ฝั่ง ขวา
ขวามือ
เขาตั้งน้ำเปล่า
ยัง
หนึ่งสี่ว่าคนช่างมาตั้งไทเจีย
ราศีราศี
เขาเขาเข้าใจว่าปีนี้ดาวสี่
ราศีตรงกลางนะคะ
ตั้ง
อยู่กลางบ้าน
หนึ่งตั้งคิดว่าตั้งหนึ่งสี่อะไรเงี้ยค่ะ
ประสานเฉพาะหนึ่งประสานเฉพาะหนึ่งสี่ทำน้ำอืมหนึ่งสี่เอาธรรมดา
ครับ
ติดยา
ครับ
ภูเขาเขาต้องคำ
ครับ
ตั้งกติก กล่องดนตรี
ครับก็ติดแค่ตำแหน่งเดียว
อืม
ผมพิฆาตเป็นอายุให้โลสุด
คู่รู้ในสามตกลงนี่มันนอนไปเอสต่อยเนี่ย ดูดิตั้งฉากแน่ๆดิ มันคาบเกี่ยวระหว่าง S กับ SW มันตอนนี้มันนอนมันนอนแน่ๆนะ
เป็นทิศ เขาขนานกับผนังไม่ได้ขนานกัน
ไม่ตอนนี้ที่นอนเนี่ยมันเป็นนอนนอน evil line นะ
อาจารย์กลัวเขาหลุดแล้วที่เอ็นอะ
ใช่ ปลายเท้าเขาเนี่ย เวลาเนี่ย มันไม่ได้หลุดหรอกเป็นแต่เพียงว่าหมายถึงทิศทางของเตียงเวลาวัด
ระหว่างเตียงขนานกับผนัง
วัด
ใช่ใช่
แต่ทิศมันเอียงเล็กน้อย
S สาม
หืม
S สาม
S สามเส้นกลางเตียง
ครับ
หมิ่นเหลือเกิน อืม
อาจารย์คะถ้าอย่างเงี้ยให้เขาให้ลูกเขานอนเอนแล้วให้แม่นอนอันนี้ดีกว่าไหมคะแยกเตียงกันไหม
จริงๆมันต้องแยกเตียง แต่เขาก็พยายามคงไว้
ใช่ เพราะว่าถ้าน้องนอนเอนก็จะดีกับหรือว่าไม่ได้ ได้ไหม
คนเก้า
ยังต้องแยก ใช้ผ้าแดงผืนกินใน W
ครับ
เป็นที่
ต้องต้องปรับหน่อย กินกินใน W นั่นแหละใช้ตัวนี้แหละตั้ง
ครับ
แต่ว่าเวลากินเนี่ยให้เขา facing
สองเป็นสอง
มาให้ facing ไปที่ S
นอนตรงคือตอนนี้นะ
คนสองเอเดวีเอสนะ
facing facing ไปที่ S
สิบ
ทีนี้โต๊ะมันเป็นเหลี่ยมเนี่ยเพราะฉะนั้นเวลาตั้งก็ต้องตั้งแบบนี้
ยืนเอียง
มันประหลาดประหลาดแต่ว่ามัน work ให้อยู่ใน W facing ไป S จะนั่งทางไหนก็แล้วแต่
ก็เหมือนแบบนั่งแนวตาโตหันเฉียงอยู่
อืม ไม่ก็เข้ามุมนี้ เข้ามุมนี้นะ ไปในลักษณะนี้เขานั่งอย่างนี้ หาไทจีบิด หาไทจี เวลาลูกนั่งลูกก็นั่งอย่างนี้ นั่งตรงข้ามกันเลย
แล้วแบบไหนที่ดีกว่ากันครับถ้าพูดถึง
แบบนั่งนั่งหาไทจีด้วย
อยากให้กี่ดีกว่าไหมมันก็เราว่าอิงราศีตัวเองไป
ไม่เป็นไร
ได้ครับลองเปลี่ยนใหม่เป็นนั่งอิง
ก็ใช้โต๊ะตัวนี้มันจะได้ไม่ไม่ไม่กินที่เยอะ
เปลี่ยนใหม่แล้วค่ะ คุณต้องไปนั่งด้านนู้นค่ะ คุณไปนั่งหันมาด้านนี้ค่ะ แล้วคุณ
ไม่ก็ก็นี่แหละ ถอยหลังเออนะแค่นั้นแหละ
เออเออนั่นแหละนั่นแหละหันเข้าหาที่กีน่ะ
แล้วก็เอาโต๊ะเข้าไปใช่ไหม
อ่านั่นแหละแล้วก็โต๊ะไปขวางข้างหน้าคุณแค่นี้ค่ะอ่า
เข้าใจป่ะ
ทานข้าว
แล้วก็นั่งนั่งมาที่ไอ้ตรงเนี้ย
นะตรงเนี้ย
เออ ส่วนลูกก็นั่งกลับ
ก็ข้างตรงข้ามกับคุณอืม
ทานข้าว
อืม ดูประหลาดประหลาดแต่มันก็ไม่ประหลาด
เป็นสีไฟเลย
มันจะเป็นสีฟ้า แต่เป็นสีฟ้าที่อาศัยพลังสมปรารถนา ตรงนี้มีน้ำเหรอ เอาไว้น้
สระว่าย
มีสระว่ายน้ำอยู่ชั้นล่าง
ตั้งช้างหรือตั้งมังกร ตั้งช้างหรือตั้งมังกร ตั้งในวันตัว นี่ถ้ามันมีถ้ามีกล้องก็ดูดน้ำเข้ามา แต่ไม่เป็นไร เพราะว่า ยุคนี้ตั้ง ยุคนี้ตั้งหนึ่งสี่อยู่แล้ว
น้ำน้ำดูหน่อยสิถ้าอย่างนี้สามารถตั้งช้างคู่กับมังกรก็ได้เลย
ก็ได้
ก็ตั้งคู่กันเลยก็แล้วกันจะได้ดูดเงินเข้ามาเยอะๆเลยคู่กันเลยก็แล้วกัน
ก็ดีก็คนละหน้าที่
ไม่มีห้องเช่าที่บนบนเหรอสูงสูง
ก็มีค่ะ แต่ว่าพอดีเวลาหนูไปทำงานลูกอยู่กับพ่อมันก็สะดวก
คือห้องคุณพ่อก็อยู่ฝั่งตรงข้าม
ค่ะ
คุณคุณพี่เขาเลิกงานดึกก็เลยต้องลูกไปห้องคุณพ่อก่อน
บาง บางคืนกลับเร็วก็มานอนด้วยกัน
เอาเท่านี้แหละ อืม
โอ้โหเห็นหนุ่ม
อะไร
ๆไปดูหนุ่มๆอาบน้ำแล้วไว้ไหน
ไปดูหนุ่มๆว่ายน้ำ
เสียงหนุ่มมากเลย
ใช่ค่ะเด็กผู้ชาย
นั่นคือแล้วอาจารย์ก็ให้คาถาสวดมนต์
ค่ะใหญ่ค่ะใหญ่ทีเดียวใช่ไหม
อืม สวดทุกวัน นะ สวดทุกวัน แล้วก็สามสิบวันแจ้งทีหกสิบวันแจ้งที นับตั้งแต่วันนี้
ท่านอาจารย์ก็อยู่
ใครดูแล อะ นั่นแหละแจ้งไปต้องใช้สายมู
ท่านท่านอาจารย์คะหนูดูคลิปท่านอาจารย์อยู่คลิปหนึ่งที่อาจารย์บอกว่าให้เขาไปถวายข้าวสารเป็นบาทหนูก็ไปทำมาสองครั้งได้ไหมคะจะทำให้ชีวิตดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่รู้ว่าทำถูกต้องหรือเปล่า
ไม่เป็นไรเจตนา
เนี่ยก็เห็นท่านอาจารย์กับหมอทำบุญคุณก็อนุโมทนาด้วยก็ได้ก็ได้บุญด้วยกันแหละ
อืม
ก็คืออยากได้ด้วย
ตามอนุโมทนา
ตามในเฟซอะ
ตัวเอง ค่ะ ก็ตามอนุโมทนาทุกทุกคลิปแต่ว่าก็คืออยากทำด้วยตัวเองด้วยอะไรอย่างเงี้ยทำอะไรอย่างเงี้ยเราก็คิดว่าเราก็คงมีกรรมเยอะอะไรหรือเปล่าตัวหนูอยากรู้ว่า
อืม ดีถวายเถอะ
ไม่ต้อง
ทำได้
แต่ว่าอย่าให้หก ต้องใส่ถุง
ค่ะ ก็ใส่ใส่ถุงตามที่ท่านอาจารย์บอก
ใส่ถุงไว้ข้างใน กันห่อไว้แล้วก็ใส่ปิดฝา
ค่ะ
เวลาพระ เปิดฝาจะได้ไม่ไม่กระชอนนั่นแหละ
แล้วท่านอาจารย์มีแนะนำอย่างอื่นไหมคะที่ใน
แล้วก็จริง ๆ จริง ๆ มันต้องถวายคู่กับอาหารคาวหวาน
ก็จะทำอาหารข้าวหวานแล้วก็มีกล้วยหนึ่งหวีก็น้ำขนมหวาน
เออ อ่าได้ละ โอเคเอาตามนั้น
ก็ทำด้วย
อันเนี้ยช่วยแล้ว
เดี๋ยวจัดตามนี้แล้วพี่ก็นั่งตามเนี้ยค่ะ
เออ แก้แล้ว แก้เบื้องต้น มันจะเปลี่ยนแหละ แต่จากนั้นพอเปลี่ยนแล้วก็อย่าเฉย เพราะว่าอันนี้เป็นการเหมือนเราเริ่ม เราเริ่มรื้อตัดหญ้าตัดพง เปิดที่เข้าใจว่าเออ แล้วเราก็ต้องดูไปอีกสักระยะสามสิบวันหกสิบวันไปแล้ว ดูว่าชีวิตเป็นยังไงอะไรแบบไหน นะ นี่พยายามเร็วที่สุดแล้ว
อยากได้เรื่องงานก่อนตอนนี้สัปดาห์หนึ่งทำงานสามวัน
อืม ว่างดี สวดมนต์
สวดมนต์มีเวลาสวดมนต์
เนี่ย สวดแบบ